ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่อยาก mod เกมเป็นกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod เกม Sekiro นะครับ ก็อย่างแรกที่จำเป็นในการลง mod นะครับ ก็คือ Sekiro Mod Engine นะครับ แล้วก็ Glow and Translucent อ่านว่าไงอะ Translucent Materials นะครับ ก็คือ mod ตัวเนี้ยจะทำให้ mod ตัวอื่นนะครับ ที่ใช้เอฟเฟกต์ในการเรืองแสงในที่มืดนะครับ เรืองแสงขึ้นมานะครับ อย่างรูปพวกนี้ ส่วน Sekiro Mod Engine เนี่ยก็คือถ้าไม่มีตัวนี้ mod จะไม่ทำงานนะครับ ทั้งหมดเลย โอเค หลักๆ ก็จะใช้การเตรียมการแค่ mod 2 ตัวนี้นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์เกม โอเค แล้วเราก็ลง Mod Engine นะครับ ก็คือลากไฟล์ทั้งหมดนี้นะครับลงไป เมื่อเราลากไฟล์ทั้งหมดลงไปเรียบร้อยนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์เขียนว่า mod แบบนี้นะครับ ก็ Glow Translucent นะครับ ก็คือเอาไปวางในนี้ตึ๊บเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้เกมเราก็พร้อมที่จะลง mod แล้วนะครับ ซึ่ง mod ที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือนี่เป็น mod ตัวละครนะครับ มีตัวละครให้เลือกมหาศาลเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจในการwhat the fuck โอเค ก็กลับมานะครับ ก็คือ mod ตัวเนี้ย มันคือ mod ที่รวมตัวละครหลาย ๆ ตัวเอาไว้นะครับ ก็เราก็ต้องมาเลือกเอานะครับ อย่างผมจะเล่นเป็นตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูในรูปนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นว่ายูกินะครับหรือถ้าใครอยากเล่นตัวไหนก็ดูเอานะครับ มันมีรูปให้เลือกต้อง 13 หน้านะครับ ไม่รู้มีตัวอะไรบ้าง มาดาระอย่างเงี้ยครับ เป็น 2B ชุดประหลาดๆหน่อย หรือเป็นใครนี้เนี่ยก็เลือกเอาอะครับ แล้วก็ดูชื่อตัวละครมานะครับ แล้วก็กดมาที่ไฟล์โอเคแล้วก็กด Ctrl F นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัวละครที่เราดูมานะครับ อย่างผมจะเล่นยูกิผมก็โหลดยูกินะครับ ซึ่งบางตัวก็ต้องดูดีๆนะครับ เผื่อมันจะมีไฟล์เสริมด้วย ไฟล์เสริมจะอยู่ด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า optional files ก็อย่างมีของใครมั่งอะมี Cloud Source Dragon Slayer อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ mod ตัวต่อไปนะครับ เป็น mod ที่ชื่อว่า <laughs> บินอย่างผีเสื้อต่อยหนักเหมือนผึ้งนะครับ mod เนี้ยชื่อ แบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวกับ การต่อสู้ในเกมนะครับ ไม่มีการช่วยตีแรงหรือว่าช่วยกระโดดสูงอะไรไม่มีนะครับ เป็น mod ที่ทำให้สลิงยาวขึ้นนะครับ เนี่ยสลิงของ Sekiro จะยาวขึ้น โอเคแล้วก็โหลดเลย รวดเร็วดั่งผีเสื้อต่อยหนักเหมือนผึ้งนะครับ ชื่อ mod <laughs> mod ต่อไปนะครับ Annoying Pop Up นะครับ ก็คือเวลาคุณเล่น Sekiro นะครับ มันเวลาเราเก็บของมันชอบมีแบบ หน้าสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ว่าเอ้ย คุณเก็บได้นี่นะ คุณเก็บได้อันนั้นนะ ถ้าไม่ชอบก็ลง mod ตัวนี้นะครับ มันจะได้ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ mod ต่อไปนะครับ ก็คือ no skill unlocking and upgrade requirements นะครับ ก็คือ mod เนี้ยเราจะไม่เสียเงินหรือค่า EXP หรือวัตถุดิบต่างๆ ในการอัพไอเทมหรืออัพ skill นะคะ ก็สำหรับคนที่ เหนื่อยกับการฟาร์มไอเทมช่วง late game แล้วนะครับ แบบ late game เราก็อยากจะเล่นให้มันจบ แต่ก็ต้องมานั่งฟาร์มพวกหินวิญญาณอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าผงขาวนะครับ มันคือแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มัน ค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็ mod อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ DodgeLikeREALShinobi นะครับ ก็คือ มันจะเพิ่ม iframe ในการหลบนะครับ ก็คือคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่ค่อยกด parry ลง mod ตัวนี้ไปจะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ก็แนะนำว่า parry ดีกว่านะครับ ง่ายกว่า หรือว่าคนที่แบบคิดว่าเราเป็นนินจานะ ไม่ใช่ซามูไรทำไมต้องมาตั้งการ์ดอะทำไมไม่หลบนะครับ ก็ mod ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่ตัวเกมนะครับ กลับมาที่ตัวเกมนะ แล้วก็ Further Mod แล้วก็มาไล่ลงกันเลยนะครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวก็ลากโฟลเดอร์ลงไปเลยนะครับ ว่องไวดั่งผีเสื้อต่อยหนักดั่งผึ้งลงเรียบร้อย แล้วก็ ตัว no skill unlock ลง โอ้ไฟล์ทับกัน อ๋อแย่ละ โอเค เมื่อ mod มันทับกันนะครับ คุณจะต้องเลือกนะครับว่าจะตัวใดออก คือเกมเนี้ย mod ทับกันเมื่อไหร่คือมันจะไม่ทำงานหนึ่งตัวแน่ๆนะครับ ก็อย่างตอนนี้คือต่อยหนัก เหมือนผึ้งนะครับ อะไรเนี่ยแหละ ว่องไวดั่งผีเสื้อต่อยหนักเหมือนผึ้งนะครับ ทับกับตัว no skill upgrade นะครับ อาจจะต้องใช้ตัว no skill upgrade เข้าไปอัปเกรดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น ว่องไวดังผีเสื้อต่อยหนักดังผึ้งนะครับ หรือไม่งั้นก็เลือกเอานะครับว่าจะลงตัวไหน ของผม ผมจะลงเป็น ตัว no upgrade ให้ดูนะ แล้วก็หลบนะครับ หลบก็ลากลงปุ๊บได้เลยไม่ยาก แล้วก็ mod ตัวละครที่ผมโหลดมา mod ตัวละครเนี่ยครับ ถ้า mod มันมาในรูปแบบนี้นะครับพอกดเข้ามาเนี่ย มันไม่มีโฟลเดอร์ย่อยให้ใช่ไหมครับ เราต้องมาสร้างเองนะครับ อย่าง mod ตัวละคร ของUltimate Character Collection นะครับ เขามีวิธีลงบอกไว้อยู่ก็คือ ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ สร้างโฟลเดอร์แยกที่เขียนว่า part นะครับ แล้วก็เขียนไป part แบบนี้นะ แล้วก็เข้าไปข้างใน เอาไฟล์ทั้งหมดลงจุ๊บ เรียบร้อยนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ลองเปิดเกมดู ผมแนะนำให้เล่น เกมนี้แบบออฟไลน์นะครับ เผื่อเล่นออนไลน์แล้วมันจะมีปัญหาได้นะครับ เราไม่ควรให้ระบบรู้ว่าเราลง mod นะ โอเค แล้วก็ลองเรียน skill ดูนะครับ เนี่ยฮะ skill มันจะขึ้นว่าใช้สูตรนะครับ ก็คือ mod ไม่ no requirement นะครับ มันทำงานปกตินะ แล้วทำไม mod ตัวละครไม่ติด สงสัยผมเขียนชื่อโฟลเดอร์ไม่ถูกแน่เลย โอ เค mod มันก็บั๊กนิดหน่อยนะครับ ก็คือ mod เนี่ย มันไม่ใช้ของแล้วครับ แต่ว่ามันใช้ตังค์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช้ตังค์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้ mod มันก็บั๊กนะครับ เพราะ mod ก็ค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ยังใช้ได้นะ อย่างน้อยก็แค่หาตังค์ไม่ต้องหาวัตถุดิบนะครับ ไม่แย่มาก เราลง mod dodge ไปเนาะ เดี๋ยวลองไปสู้ดู สู้กับพระอาจารย์นะครับ ง่าย ง่ายอะไรล่ะ ยากดี ก็คือ ไอ้ mod iframe นี่มันก็ เพิ่ม iframe ให้เราเนาะ มันก็ควรจะหลบง่ายขึ้น อุ้ย หลบง่ายขึ้นเยอะเลยนะผมว่า เนี่ย ปกติผมตายแล้วนะเนี่ย <laughs> เนี่ยดูดิ ปกติผมตายแล้วนะ โอ้จริงๆเลย โอเค นี้ไม่หลบนะครับ นี่หน้าหายไปที โอ้ย โอ้ยดูดิเมื่อกี้ผมตายแล้วนะ ผมมั่นใจเลยเมื่อกี้ถ้าไม่ลง mod อะตายแล้ว โอเค อย่างน้อยก็รู้นะคะว่า mod มันปกติดี แต่ตอนเนี้ยมันมี mod หนึ่งครับที่มันไม่ปกติ มันไม่ทำงาน PART โอเค ผมลืมตัว S What the fuck โอเค นี่ มาแล้วตัวละคร พระอาจารย์ไปไหนแล้วอ่ะ ออกมาแล้ว อย่าลืมกดซับ กดไลค์ให้ช่องของผมกันด้วยนะครับ